เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านกัน ฟักทองเป็น <laughs> ฟักทองเป็นด่านหน้า <laughs> อะไรป้า เก่งเหรอ เอาเขาด้วยเหรอป้า ตาลักกี้หิวข้าวไหม กินข้าวไหมลูก ข้าวกันยัง ใจเย็น หิวข้าวไหม มาขนุนเอามาลูก เอามา ขนุนชอบเล่นห่วงยาง แหนมไปดิวิ่งมั่งแหนมวิ่งมั่งเร็ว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  คนสวยแหนมคนสวย แหนมคนสวย เอาใส่หัวแหนมเอาใส่หัว <laughs> ไอ้ขนุนชวนเล่นแต่ห่วงยางเนาะ ทองใบวิ่งไป แหนม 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 แหนมจ้า เฮ้ย โดนหน้าแหนม ป้าไปเกือกป่าอีกแล้ว ออกมาเขาไปทำอะไรเอาออกได้ไหมน่ะถอยหลังมา <laughs> ถอยหลังมาลูก บาลักกี้ก็ถ่ายขนนะครับเนี่ยแต่ว่าขน <laughs> ลุงลิงลุงลิง <laughs> ขนร่วงกันช่วงนี้แต่แหนมอ่ะขนสวยละ ขนสวยขนใหม่สวยสะอาดเลยอ่ะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย แหนมคนสวย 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 พี่หนุน คนสวยเอาละคนสวย คนสวยหิวข้าวไหมคนสวยหิวข้าวไหม กินข้าวไหมจ๊ะกินข้าวไหมจ๊ะกินข้าวไหม ชาเย็นหิวข้าวไหมเย็น อย่าไปเลียหูไม่เอาสกปรก ชาเย็นแช่น้ำทั้งวันเลยขนพันกันอีลุงตุงนังเลยครับเนี่ย ลักกี้หิวข้าวเหรอ หิวข้าวเหรอลักกี้ไปเดี๋ยวเอาข้าวให้กินกินข้าวกันดีกว่าไป ข้าวให้กินนะ หนุนกินเบาๆหนุน ไม่ต้องรีบลูก ขนุนจะหมดแล้วอ่ะ2 ที วันนี้เป็นข้าวหอมมะลิเหนียว ติดเหงือก โอ้แหนมก็จะหมดเหมือนกัน แป๊บเดียว ใจเย็นฟักทองหมดแล้ว ฟักทองหมดแล้ว ถ่ายไม่ทันเลย ลักกี้กินเร็วๆ ถ่ายไม่ทันเลยหมดแล้ว หมดแล้วอ่ะทองหมดแล้วลูกอย่าแย่งกันไม่เอา ถ่ายฟักทองไม่ทันเลย กินกันเร็วมาก เกลี้ยงเลย <laughs> แหนมมานั่งรอแล้ว แหนมนั่งรอของป้าแล้ว เรื่องกินขอให้บอก คุณแหนมเธอมารออะไรจ๊ะ มากดดันป้าเขานะ มากดดันป้าเขานะ <laughs> โอ้ลักกี้เหลือเยอะว่ะ <laughs> แหนมอย่าไปแย่งป้าเขานะเว้ย <laughs> ขนมเรียกกำมังใหญ่เลย นี่แหละเกลี้ยง หมดในพริบตา มานั่งลุ้น ตัวอื่นไม่ทันแหนมเพราะแหนมจะมานั่งกันท่าไว้ แต่เย็นยังไม่หมด <laughs> วันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ มันเหนียวติดจมูกป้าเลย ป้าไหนดูสิ พี่หนุนไม่ทันแหนมหรอกลูก แหนมมันสุดยอดแล้วเรื่องกินอ่ะ มันฉลาด นั่งกันท่าไว้เลย พี่หนุนหมดแล้ว พี่หนุนไหลบานเลยเนี่ยไหลอ่ะ พอแล้วลูก กินเยอะแล้ว เช้ากินอาหารต่อ อร่อยครับ อร่อยแท้ๆ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วพี่ดอง <laughs> หมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับผม ใจเย็นกินหมดไหม หมดไหมเย็น ไม่หมดให้พี่หนุน ไป เอาน้ำกินกัน น้ำไม่กิน อร่อยไม่เลิก อิ่มย่างเย็น อิ่มให้พี่หนุนอ่ะ มีหน่อยเดียว หมดแล้ว หมดแล้วครับผม เรียบร้อย ไปอึกัน ไปไกลๆนะ หนุน ไปอึในป่านู่นอย่ามาอึตรงนี้ อึเต็มบ้านไปหมด แหนมไปในป่านู่นแล้วหนุน <laughs> มองไม่เห็น ก็โอเคครับ มืดแล้ว วันนี้พบกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้กิน สวัสดีครับ